ครับโคตรไอทียานยนต์นะฮะวันนี้มาแนะนำสินค้าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันรุ่นพรีเมียมนะฮะตัวนี้เราจะมาพูดกันถึงตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัวเริ่มต้นนะฮะ ราคาถูกนะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงอาจจะมีติดมีขัดบ้าง มีการ lag บ้างนะฮะพอจะขยับไปรุ่นที่แพงกว่านะครับก็ต้องจ่ายแพงขึ้นไปมากๆเลยนะฮะตัวนี้อยู่ตรงกลางระหว่างความถูกและความแพงนะครับเป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้สเปคเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ ยู ไอ ตัวหน้า home นี้จะโชว์โลโก้รถอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โชว์เข็มไมล์เวลารถวิ่ง โชว์นาฬิกา โชว์เข็มทิศและ navigation ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ ตัว จี พี เอส หน้าเครื่องนะฮะจะเป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์นะครับ ไม่มีเน็ตก็ใช้งานได้นะฮะ จี พี เอส ตัวนี้นะครับ และสามารถบันทึกการขับขี่นะฮะเป็นทริปการขับขี่ของรถได้เลยครับ ใช้รถไปกี่ชั่วโมงนาทีนะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ average เท่าไหร่นะครับ ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วเวลาเรากดสีเขียวตัวนี้นะฮะเขาจะลิงก์เข้าไปที่หน้า จี พี เอส เลยนะครับ วิ่งไปที่ไหนมาบ้าง รู้หมดนะฮะตัวนี้ เรียกได้ว่าล้ำๆจุกๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วมาดูกันนะครับของเราในตัวพรีเมียมเนี่ยฮะสิ่งที่แตกต่างก็คือแอปพลิเคชันที่เราใส่เข้าไปนะครับจะเป็นแอปพลิเคชันพรีเมียมนะฮะจุกๆเหมือนเดิมนะครับร้านเราจะเน้นพวกซอฟต์แวร์นะฮะชื่อร้านโคตรไอทียานยนต์เราก็ขายตรงนี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับไปสำหรับ YouTube on ที วี ต่อมานะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ครับ on ที วี ดียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเวลาเราใช้งานนะครับ เข้าไปที่ตัวตั้งค่าตรงนี้นะฮะเข้าไปที่ลิงก์ด้วยรหัสทีวีแล้วลูกค้าก็เข้าไปที่ YouTube ของลูกค้าเลยนะครับ เอารหัสตัวนี้ใส่เข้าไปนะฮะในหน้าแชร์พอเราลิงก์แล้วนะครับโทรศัพท์เราจะถูก
ล้านกระบะเก๋งสุดหรูขุมพลังไฟฟ้า
สั่งขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์วิ่งไกลสุดหกร้อยสิบกิโลเมตรอาจมีลุ้นเข้าไทยด้วยนะ
ทีเนี้ยเรากดไปที่โทรศัพท์เรานะครับสั่งเป็นรีโมทอย่างนี้ได้เลยลูกค้า
โปรดกด subscribe ติดตามกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด
นี่ครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ดูหน้าดูหลังกดเล่นได้เลยนะครับ อยากดูคลิปไหนสำหรับคนนั่งหลังนี่สบายๆเลยนะฮะแล้วมันมีไมโครโฟนอยู่ที่หน้า
บีแซดโฟร์เอ็กซ์ เปิดราคามาประมาณนี้ เจ้าอื่นอยู่ลำบากแน่ๆ
อ่ารีโมทของโทรศัพท์เราอยู่แล้วเรากดไมโครโฟนเพลงเพราะๆเวลาขับรถ นี่ครับ กดใช้รีโมทได้เลยนะฮะ นี่อยากดูคลิปไหนเพลงไหนกดเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับเรียกได้ว่ามีรีโมทส่วนตัวนะฮะ
อยู่ดีๆใจมันก็คิดถึงเธอไม่ได้เจอทำไมมันเริ่มไว้วันทั้งที่ฉันไม่คิดอะไร
ใน อ่า YouTube ตัวที่สองตัวนี้นะครับขออนุญาตออกก่อนนะฮะ YouTube สองตัวผ่านไปแล้วนะครับ dsp ก็คือการแต่งเสียงนะฮะเพลงในเครื่องเราก็ลงไว้ให้อยู่ประมาณ สอง สาม สี่ ห้า อัลบั้มเลยนี่นะอยากฟังเพลงแนวไหนนะครับหรือว่าอยากได้เพิ่มเติมเราก็ลงให้นะฮะเรียกได้ว่าดูแลลูกค้ากันแบบสุดใจกันเลยทีเดียวนะฮะฟังก์ชันบลูทูธอันนี้ก็เชื่อมมือถือทั่วๆไป T-Link นะครับตัวนี้จะเป็น Android Auto และ Apple CarPlay นะฮะตัวนี้ก็เชื่อมต่อง่ายๆเพียงคลิกเดียวสำหรับโทรศัพท์ที่เชื่อมกับบลูทูธแล้วเล่น Android Auto และ Apple CarPlay นะครับต่อมานะฮะสำหรับ จี พี เอส นะครับเรามีให้สองตัวด้วยกันนะฮะตัวที่หนึ่งจะเป็น Google Map นะครับทั่วๆไปใช้เน็ตนะตัวที่สองจะเป็น Sygic Premium นะครับตัวนี้นี่ไม่มีเน็ตก็นำทางได้นะครับเป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์นะครับนี่ฮะ Sygic Premium เป็นแอปซื้อนะครับตัวนี้เราซื้อมาให้ลูกค้าใช้งานเลยนะฮะจะไปไหนก็ใช้คำสั่งเสียง Google Assistant ได้เลยนะครับลูกค้ากดไมโครโฟนแล้วพูดฮะอยากไปไหนปลดได้เลยนะครับผม นี่ฮะแบบนี้ครับง่ายๆครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะครับ เราจะไปแบบเร็วๆนะครับ Sygic Premium Netflix นะฮะ อันนี้เป็นแอปพลิเคชันสำหรับทางด้านความบันเทิงนะฮะ Entertainment ต่างๆนะครับ Netflix AirPlay อันนี้เอาไว้ดูทีวีออนไลน์ True ไอ ดี พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวิทยุในเครื่องตัวนี้เป็นวิทยุแบบออฟไลน์นะ ไม่มีเน็ตก็ฟังวิทยุได้นะครับ อันนี้แอปพลิเคชันคร่าวๆที่เราเอามาไว้ที่หน้า home screen ให้อ่าลูกค้า แต่ลูกค้าบางคนอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะเพิ่มแอปพลิเคชันต่างๆนะฮะแค่กดบวกนะครับ อยากได้แอปอะไรใส่เข้าไปกด add เข้าไปเลยฮะนี่ฮะนี่แอป VSync ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ ยู ไอ แบบพรีเมียมนะฮะมันไม่ใช่แค่ว่าโชว์โลโก้อย่างเดียวนะครับ มันสามารถเปลี่ยน home screen ได้อีกนะฮะถึงห้าหน้าด้วยกันนะครับลูกค้าสมมติลูกค้าชอบหน้านี้นะฮะกดเปลี่ยน home screen ยู ไอ เราเปลี่ยนเลยนะครับ ไปหน้านี้ครับ แล้วสังเกตนะฮะไมโครโฟนอยู่ด้านนี้นะครับโลโก้จะไปขึ้นบนนี้แล้วนะฮะ จี พี เอส offline นะครับ ตัวนี้มันจะสามารถสลับได้ระหว่างเพลงที่เราเล่น หรือว่าจะเป็นอ่า จี พี เอส นะครับนี่ฮะใช้งานได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าหน้า ยู ไอ มันถูกเปลี่ยนไปนะครับ และไมโครโฟนตรงนี้ฮะลิงก์เข้ากับ Google Assistant ได้เลยนะครับ เราสามารถกดใช้งานได้นะฮะเรากดเข้าไปที่ไมโครโฟน ดู YouTube
ยังไม่ได้ติดตั้งอยู่
เปิด YouTube
กำลังเปิดยูทูบ
นะมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ YouTube ของเราได้เลยนะครับ
กลับกลายเป็น ไม่
อยากได้อะไรอีกล่ะหน้า home screen นะครับ กดไมโครโฟนนะครับ เปิด Google Map
กำลังเปิดแมป
นี่ง่ายๆครับผม อยากจะไปไหนนะฮะใช้ Google Map ได้เลย เปิด Google Map ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
นี่คือเวลาเปิดทำการของฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใกล้อำเภอธัญบุรี
มันเขียนไว้ปะกดนำทางและใช้งานได้เลยนะครับ ฝากไปด้วยครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับร้านโคตรไอทียานยนต์นะครับ สนใจติดตั้งในรถรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามรายละเอียดของรถแต่ละรุ่นนะฮะแล้วก็คิวการติดตั้งได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ